วันนี้เรามาทำก๋วยจั๊บ
ยวน
ญวน ยังไม่แย่งกันเปล่านะ
<laughs> ต้มน้ำก่อนแล้วก็ใส่กระดูกหมู
ต้มน้ำให้เดือดนะทุกคน
ใช่ ให้มันฟดบึบบับ
บึบบับบุมบุม
<laughs> แล้วเราก็โยนกระดูกหมูลงไป
แล้วก็ช้อนฟองออกหน่อยนะ
โอ้ยรู้ก่อนด้วย นี่ช้อนฟองทำเหมือนเป็นคนทำเลยเนาะ
เห็นไหม ถ้าไม่ช้อน ถ้าช้อนนี่เราต้องใส่หมวกกันน็อกไปด้วย
ใช่ นี่ใส่อะไรปีปีก้อนเมื่อกี้อะไร
เดี๋ยวตำรวจจับ เกลือ
น้ำตาลกรวด อันนี้หม้อที่เราเจียวหอมมานะ เราก็จะมาใส่น้ำซุปเพื่อต้มเส้น เราจะต้มเส้นแยกกันนะ กับน้ำซุปกระดูก เพราะว่า
เพื่อ ไม่ให้เส้นมันเหนียวเกินไป
ใช่ แล้วก็ไม่ให้อืดอ่องตอง
ใช่ เราไม่ชอบกินอืดนะเพราะมันจะอ้วน
ใช่ เพราะว่าตัวอ้วนอยู่แล้วตัวอืดอยู่แล้ว
จะใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟอง
หนึ่งฟองล่ะ
เห็นฟองเดียวเนาะ เสร็จแล้วจ้า
<laughs> เสร็จแล้วใส่หมูยอไปด้วย นี่ปรุงของใครอันนี้
พริกหน่อยหนึ่ง
โอ้ยหน่อยหนึ่ง
อันนี้ใส่นิดเดียว มะนาวลงไป
เหลือไว้หน่อยหนึ่งพริกอะ
น้ำตาลสัก18ช้อน เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินหวานเท่าไหร่
<laughs> นี
เสร็จ่แล้ว
เสร็จแล้ว
แซ่บมาก